โอ้โห มีลวดลายเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งคือเอาไม้ไผ่มาสาน ด้านล่างค่ะจะเป็นศูนย์การเรียนรู้การทอผ้าค่ะ
ก็เพื่อให้ยังอนุรักษ์ผ้าทอมือของชาวมอญยังคงอยู่ด้วย
ค่ะ
เม็ดเงอระอาหรือสวัสดีครับในภาษามอญที่ผมทักทายท่านผู้ชมด้วยภาษามอญก็เพราะว่าวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปที่ชุมชนบ้านม่วงอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับ ที่แห่งนี้เป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของชุมชนชาวไทยเชื้อสายมอญ ชุมชนของชาวไทยเชื้อสายมอญนั้นอพยพมาจากพม่าตั้งแต่ในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชโดยติดตามพระมหาเถรคันฉ่องซึ่งเป็นพระสงฆ์เชื้อสายมอญนิกายมหายานเข้ามาตั้งถิ่นฐานริมแม่น้ำแม่กลองและให้ชื่อหมู่บ้านเหมือนเดิมในพม่าว่าบ้านม่วง
คุณผู้ชมครับ ถ้าจะให้ถ่ายทอดเรื่องราวของคนไทยเชื้อสายมอญตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันของชุมชนบ้านม่วงแห่งนี้ คงไม่มีที่ไหนจะดีไปกว่าพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดม่วงครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยดีกว่าครับ
พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดม่วงเป็นแหล่งค้นคว้ารวบรวมประวัติความเป็นมาวิถีชีวิตและวัฒนธรรมชุมชนท้องถิ่นชาวมอญตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันโดยเล่าขานถึงมอญในตำนานประเพณีวัฒนธรรมมอญโบราณวัตถุคัมภีร์ใบลานที่เขียนด้วยอักษรมอญที่มีอายุมากกว่าสามร้อยปีเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่บ่งบอกถึงมรดกทางภูมิปัญญาท้องถิ่นที่น่าสนใจ
มังเงลาอาสวัสดีครับ
เมงละอาวสวัสดีค่ะเติงตะเลิงละอาวยินดีต้อนรับเข้าสู่พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดม่วงค่ะ
ว้าว อยากให้น้องนีช่วยเล่าให้เราฟังกันหน่อยครับว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีความเป็นมาอย่างไรและสำคัญยังไงครับ
ความเป็นมาก็คืออาจารย์ลมเป็นเจ้าอาวาสเก่าที่นี่
ครับผม
ได้สร้างขึ้นมาเพื่อเฉลิมฉลองพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า
แล้วที่แห่งนี้เนี่ยเก็บรวบรวมอะไรไว้บ้างครับ
ห้องแรกนะคะก็จะเป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้าส่วนด้านล่างนี่ที่เห็นพวกเป็นเครื่องปั้นดินเผาพวกนี้คือที่ชาวบ้านนำมาถวายให้วัดค่ะ
พระอะไรครับเนี่ย
อันนี้พระบัวเข็มค่ะ
ครับผม
ท่านจะไปนั่งสมาธิใต้แม่น้ำค่ะสังเกตได้จากใบบัวอยู่บนศีรษะเข็มอยู่บนตักแล้วก็มีเต่าปลาและดอกบัวค่ะชื่อหนึ่งหลวงพ่อประคุตค่ะส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นพวกคัมภีร์ต่างๆค่ะก็จะมีคัมภีร์สมัยอยุธยาสมัยธนบุรีตำราสิบสองราศีและพวกเกี่ยวกับตำรายาต่างๆที่ชาวบ้านเขียนขึ้นมาค่ะ ค่ะส่วนนี้นะคะเป็นหีบคัมภีร์โบราณค่ะที่ไว้ใช้เก็บเรื่องเล่าขานของชาวบ้านค่ะและจะมีลวดลายคือหนุมานนะคะ
โอ้
ต่อสู้กันอยู่
โอ้โหมีลวดลายเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งคือเอาไม้ไผ่มาสาน
แต่นี่ก็เป็นลายตั้งแต่โบราณเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ก็แสดงว่าผ้าทอมือเนี่ยไม่ได้ทำแค่เครื่องนุ่มห่ม
ใช่ค่ะ
แต่ทำทุกอย่างเลยที่เอาไว้ใช้ห่อผ้าก็ได้ห่อสิ่งของก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลักษณะการแต่งกายของชาวมอญมีความพิเศษครับ สตรีเชื้อสายมอญนั้นมักจะนุ่งผ้าถุง เสื้อแขนสั้น หรือแขนกระบอก และที่สำคัญคือมักจะต้องมีสบาย ส่วนผู้ชายก็จะนุ่งสรง สวมเสื้อแขนสั้น หรือแขนยาว และที่ขาดไม่ได้คือผ้าพาดบ่า แต่เสน่ห์ที่สำคัญของการแต่งกายแบบมอญไม่ใช่เพียงลักษณะของเครื่องแต่งกายเท่านั้นนะครับแต่เป็นลวดลายการถักทอผืนผ้าเครื่องนุ่งห่มที่เป็นเอกลักษณ์มากเช่นกันครับ
โอ้โหเสื้อผ้าชาวมอญนี่มีเอกลักษณ์น่าดูเลยนะครับนี้
ค่ะผู้หญิงจะมีเสื้อคอกลมแขนสามส่วนผ้าสบายแล้วก็จะมีผ้าถุงลายเกล็ดเต่าค่ะสมัยนี้จะนิยมเป็นแบบนี้ค่ะ
อืม
แบบลายขวางอันนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องแต่งกายของผู้ชายชาวมอญนะคะ
ยังมีคนทออยู่ไหมครับผ้าเหล่านี้
มีค่ะอยู่ด้านล่างค่ะจะเป็นศูนย์การเรียนรู้การทอผ้าค่ะแล้วก็จะเป็นการรวมตัวของชาวบ้านค่ะ
ก็เพื่อให้ยังอนุรักษ์ผ้าทอมือของชาวมอญยังคงอยู่ด้วย
ค่ะ
โอ้เรียกว่าเป็นภูมิปัญญาที่สำคัญทีเดียวเลยครับ
ผมว่านอกจากประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่เราได้เรียนรู้ เสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงมรดกทางภูมิปัญญาท้องถิ่นที่น่าสนใจ และนี่จึงเป็นที่มาของการเล่าเรื่องของชุมชนชาวมอญซึ่งเป็นอารยธรรมผ่านผืนผ้าและการถักทอที่เราจะได้เรียนรู้กันในตอนต่อๆไปครับ
เป็นงานที่แบบน้อยคนที่จะชอบ มันน้อยลงไปเรื่อยๆอะค่ะ
อยากจะให้เขาทอเป็นกันหลายๆคน กลัวมันจะสูญไป